สวัสดีค่ะเด็กๆที่น่ารักทุกคนวันนี้เจอกับครูปุ๋ยนะคะ ในรายวิชาการงานอาชีพป สอง เรายังอยู่ในสาระที่หนึ่งนะคะ เรื่องงานบ้าน หน่วยที่สี่ค่ะ การทำความสะอาดบ้าน เราเจอกันในคลิปที่สองนะคะ ประจำวันที่ ยี่สิบเอ็ด มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า อ่า เราขึ้นสู่เนื้อหากันเลยนะคะ การทำความสะอาดบ้านนะคะ บ้าน เป็นสิ่งที่สมาชิกทุกคนต้องดูแลรักษาความสะอาดช่วยกันนะคะ จะมีลักษณะหน้าที่อยู่ การทำงานของทุกคนก็จะมีหน้าที่การทำงานแตกต่างกันออกไปนะคะ จะมีการแบ่งสัดส่วนหรือหน้าที่การทำความสะอาดอย่างสม่ำเสมอนะคะ แยกออกเป็นสองอย่างดังนี้ หนึ่ง การกวาดบ้านนะคะ การกวาดบ้านนะคะ จะต้องกวาดจากที่สูงลงมาสู่ที่ต่ำเสมอ เช่นต้องใช้ไม้กวาดหยักไย่นะคะ กวาดเพดานลงมา แล้วค่อยกวาดจากพื้นออกด้านนอกนะคะ สอง การกวาดพื้น ต้องกวาดไปด้านหน้าเสมอ ไม่สะบัดไม้กวาดไปด้านข้าง หรือตวัดปลายไม้กวาดออกนะคะ จะต้องกวาดออกจาก ด้านหลังออกด้านหน้า และก็จากมุมทั้งสี่มุมของห้องใช่ไหมคะ กวาดจากมุมมาตรงกลางแล้วค่อยโกยใส่ที่ตักผงไปทิ้งอีกรอบนะคะสำหรับคนที่มีที่ตักผง แต่ถ้าไม่มีที่ตักผงก็สามารถกวาดออกนอกประตูได้เลยนะคะ บริเวณที่ต้องกวาดที่มีฝุ่นมากนะคะ เราจะต้องกวาดตรงไหนก่อน เราดูนะคะ ว่าตรงไหนมีโต๊ะมีซอกเก็บไว้เยอะๆอย่างเงี้ยค่ะ ฝุ่นก็จะไปสะสมใช่ไหมคะ ทีนี้เราจะต้องเช็ดข้างบนก่อนแล้วค่อยกวาดออกใช่ไหมคะ วิธีการเช็ดก็คืออะไรคะ หาผ้ามาผืนนึงไปชุบน้ำแล้วบิดออกเพื่อ ให้ฝุ่นมันติดกับผ้าใช่ไหมคะ โต๊ะที่เราวางของก็จะได้สะอาดนะคะ ทีนี้การถูค่ะ การถู เมื่อเรากวาดบ้านเสร็จแล้วใช่ไหมคะ ให้ปราศจากฝุ่นละอองนะคะ เมื่อเรากวาดเสร็จเราก็ต้องผสมน้ำยาถูพื้นกับน้ำ แล้วเอา ม็อบหรือไม้ถูพื้นนะคะ จุ่มน้ำแล้วบิดให้หมาดแล้วค่อยถู ไม่ใช่จุ่มแล้วไปถูได้เลยนะคะลูก เราต้องบิดก่อนนะคะ ทุกวันนี้จะมีม็อบแบบอ่ารีดน้ำสำเร็จนะคะ จุ่มเสร็จแล้วเราก็รีดน้ำออกพอมันหมาดแล้วเราค่อยถู รอให้แห้งนะคะ รอให้แห้งแล้วเราค่อยเดินผ่านไปได้ แต่ห้ามเดินผ่านตอนที่เราถู เพราะว่าจะเป็นรอยใช่ไหมคะ ทีนี้มาดูค่ะการเช็ดถูต้องเริ่มจากที่สูงลงสู่ที่ต่ำเหมือนเดิมนะคะ ถูแบบไหนไม้ถูจะต้องมีสองแบบใช่ไหมคะ มีแบบนิ่มและแบบหนา เราจะใช้แบบนิ่มเช็ด บนโต๊ะนะคะเมื่อเราปัดฝุ่นเรียบร้อยเราก็เอาผ้าที่เปียกน้ำหมาดๆเนี่ยไปเช็ดไปถูอีกรอบหนึ่งเพื่อไม่ให้ฝุ่นเกาะนั่นเองนะคะทีนี้เรามาดูการถูบ้านนะคะต้องถูถอยหลัง นะคะตรงกันข้ามกับการกวาดการกวาดเราจะต้องกวาดไปด้านหน้าแต่การถูเราจะต้องถูถอยหลังเพื่อไม่เห็นรอยเท้าเวลาเราเดินนะคะ เราจะถูพื้นแบบเปียกและแบบ แห้ง แบบเปียกเราจะถูในกระเบื้องใช่ไหมคะ หลังเสร็จเราก็ถูแบบแห้งอีกรอบแต่ส่วนใหญ่เขาจะใช้ ผ้าแห้งถูตรงที่เป็นปูนขัดมันนะคะไม่ใช่ปูนหยาบปูนขัดมัน พื้นลื่นๆนะคะเขาจะใช้ผ้าแห้งนะคะ อ่ะทีนี้ควรซักผ้าถูพื้นบ่อยๆเพื่ออะไรคะเพื่อไม่ให้เชื้อโรคที่เกาะอยู่ในผ้าถูพื้น มันแพร่กระจายออกมาเยอะใช่ไหมคะเวลาเราถูเรียบร้อยเราก็ต้องล้างไม้ถูพื้นแล้วก็ผึ่งแดดผึ่งลมให้แห้งใช่ไหมคะมันเปลี่ยนน้ำอยู่ตลอดเวลาเราจะถูเราต้องเปลี่ยนน้ำบ่อยๆนะคะ อ่ะทีนี้เรามาดูนะคะการทำความสะอาดส่วนต่างๆภายในบ้าน หนึ่งเพดาน หนึ่งเพดานใช้ไม้กวาดหยากไย่นะคะกวาดหยากไย่แมลงมุมออกทำความสะอาดตามมุมต่างๆตามพื้นบ้านนะคะ สอง ฝาผนังฝาผนังก็คือขอบด้านข้างเห็นไหมคะใช้ไม้กวาดนะคะปัดทำความสะอาดเพราะว่าตรงข้างผนังจะมีฝุ่นเกาะนะคะ ใช้ไม้ชุบน้ำแล้วก็เช็ดให้แห้ง เช็ดฝุ่นออกนะคะแล้วรอให้มันแห้งแล้วค่อยไปจับได้แต่ถ้าเราไปจับเลยมันก็จะเลอะมือเราแล้วก็ดำผนังของเราก็จะสกปรกนะคะ ประตูหน้าต่างใช้ไม้กวาดขนไก่ก็ได้ค่ะทำความสะอาดปัดฝุ่นออกแล้วก็หาผ้าชุบน้ำหมาดๆแล้วก็เช็ดเหมือนเดิมนะคะส่วนพื้นพื้นจะแยกออกเป็นดังต่อไปนี้พื้นไม้นะคะใช้ไม้กวาดดอกหญ้าในการกวาดแล้วก็ถูพื้นด้วยผ้าชุบน้ำแห้งเหมือนเดิมนะคะ พื้นหินหรือพื้นขัดมันพื้นซีเมนต์ที่ครูบอกนะคะใช้ทำความสะอาดโดยใช้ไม้กวาดดอกหญ้า นะคะเพราะว่าเป็นพื้นเรียบใช่ไหมคะทีนี้เราก็ ล้างส่วนที่มันสกปรกนะคะด้วยน้ำสะอาดแปรงนะคะแปรงขัดนะคะทำความสะอาดและถ้าเป็นส่วนที่หยาบเราก็ใช้อะไรคะไม้กวาดทางมะพร้าวในการกวาดฝุ่นออกนะคะมีเศษใบไม้เศษหญ้าแล้วก็เศษฝุ่นแล้วก็ใช้ ไม้กวาดทางมะพร้าวในการกวาดนะคะทีนี้พื้นกระเบื้องค่ะพื้นกระเบื้องเราจะใช้ไม้กวาดดอกหญ้าในการทำความสะอาดแล้วถูด้วย ผ้าถูพื้นที่ชุบน้ำนะคะถ้าสกปรกเราก็ควรทำยังไงคะ ใส่น้ำยาถูพื้นนะคะ หรือน้ำยาทำความสะอาดผสมเพื่อไม่ให้พื้นมันสกปรกมากขึ้น และไม่ควรใช้น้ำยาราดลงไปโดยตรง เพราะว่าอะไรคะ พื้นที่บางส่วนมันก็จะมีเคลือบฝุ่นเคลือบอะไรมันก็จะเลอะสกปรกไปมากกว่าเดิม เพราะฉะนั้นเราจะต้องใช้น้ำยาทำความสะอาดผสมน้ำเล็กน้อยนะคะ ไม่ใช่เทลงไปในพื้นโดยตรงนะคะลูกเราต้องผสมและเราก็ใช้ไม้ถูพื้นในการทำความสะอาดบิดให้แห้งแล้วเราค่อยถูนะคะ ทีนี้คุณครูอยากจะฝากใบงานนะคะ ฝากใบงานตรงนี้เขาบอกว่าให้นักเรียนโยงเส้นจับคู่ภาพนะคะ กับข้อความที่มีความสัมพันธ์กันให้ถูกต้อง ด้านซ้ายคือ รูปภาพอุปกรณ์การทำความสะอาด ด้านขวาคือ หน้าที่ของเขาไว้ใช้ทำอะไรบ้างนะคะ ทีนี้คุณครูจะยกตัวอย่างหนึ่งข้อ เขาบอกว่าใช้ใส่น้ำสำหรับทำความสะอาด เอาอะไรมาใส่น้ำคะ ที่ตักผงได้ไหม อะไรบ้างนี่ อ่า อะไรสามารถใส่น้ำได้ อ่า เห็นไหมคะ ถังน้ำเราก็โยงเส้นมา อย่างนี้นะคะ ใช้อะไรคะ ใช้กวาดหยักใย หยักใยจะต้องใช้ไม้กวาดหยักใย รู้จักไม้กวาดหยักใยไหมคะ ด้ามยาวๆ และก็มีไม้อยู่ปลายแบบนี้มัดเป็นพุ่มแบบนี้นะคะ อันนี้เขาเรียกว่าไม้กวาดหยักใยนะคะ คุณครูฝากการบ้านไว้หนึ่งหน้านะคะ ให้โยงเส้นจับคู่ความสัมพันธ์ระหว่างรูปภาพนะคะ และก็ข้อความด้านหลังนะคะ ให้โยงจับคู่ภาพ เมื่อนักเรียนทำเสร็จนะคะ ให้นักเรียนถ่ายภาพนะคะ ส่งเข้ามาในไลน์กลุ่มนะคะ ครูจะเช็คให้คะแนนนะคะ สำหรับคลิปนี้คุณครูฝากไว้แค่นี้เจอกันคลิปต่อไป สวัสดีค่ะ